เรียบร้อยครับไปแล้ว ไปแล้วครับผมในคู่ครับตัวนึง เบิ่งครับ ใส่โล่ครับผม เอาแบบไงใส่โล่ครับ นะ สวัสดีครับผม พามาเลาะหมายไกลบ้านครับบัวแสบหนาแห้งครับผม เมื่อกี้เขาจะเอาพ่น พ่นยาขี่รถผ่านครับผม ดีน่าใช้น้ำตาแสบหนาครับ ยายังมาแสบหนาเถอะ มันนี้มาหาเลาะยิงปลาครับมันนี้ หาลงปลาแบดเนี่ยผม น้ำฝนตกไหมครับหาเทียผามันเห่า เพราะว่าน้ำใสใสเด้ น้ำใสแต่ไม่เห็นตัวปลาเนี่ยปัญหามัน น้ำใสครับผม ใสแห้งซ้ำ หลังจากฝนตกแล้วมันพัดเอาพวกสไลด์พวก ขี้ตะไคร่น้ำออกไปครับผม วันนี้น้ำมันใสเอาก็วันนี้ หาเลาะบางปลาครับวันนี้ ถ้าว่าเห็นตัวปลาอยู่น้ำใสก็ได้ จักมีปลาไม่มีปลา ติดตามกันเงาผมที่มีว่ามันนี่ หวดก้อนมาเห็นปลาแบดไงครับหวดก้อนนี่ หวดนี่ว่าเห็นเลยปลาแบดไงอยู่นี่ ปกตินานี่ปลาแบดมันขึ้นเลยครับนา ช่วงเดือนห้าเดือนหกนี่ ปีที่แล้วเดือนห้าผมยิงกว่านี่ว่าหน่อยๆตัวได้ปลาปลาปลาแบดปลาในไง แต่ว่าปีนี้แปลกครับผมปลาเพราะได้ขึ้นอยู่ เทียบช่วงเดือนนี้มันขึ้นแล้วครับ ปลาแบดหน่อย มันหากินพวกสไลด์พวกยังนะปลาแบดใหญ่นะ เอิ้นพวกปลาในใหญ่นะ ปีนี้บ่ออกครับปีนี้ ปลาไม้นี่ แคะแห้งครับผม บ่คุ้นคนนะบ่คือไม้เคยไปครับ บ่คือไม้กุนวี่ไม้พุ่นครับ เรียบร้อยครับพี่น้องไปทายตัวยิ่งครับผม มีคูนึงครับ อีกเดี๋ยวอีกตัวนึงกัน เรียบร้อยครับผมคุณ ใส่โล่ผมใส่โล่ สอดปุดครับครับใส่โล่เหลีย เบิ่งครับคุณ ใส่โล่ใหญ่เลยครับ เบิ่งครับ ใส่โล่ครับผม เอาแบบใหญ่ใส่โล่ครับ นะ ไม่น้อยครับตัวง่ายนะสอดปุดครับผม สอดเลยครับอีกตัวนึงเดี๋ยว อีกตัวนึงครับ อืมมาถึก หมดแล้วแท้ เรียบร้อยครับไปแล้ว ไปแล้วครับผมในคูครับตัวนึง เอาหลุด อ้ายหลุดซ้ำ ยิ่งเลิกแล้วก็ได้ โอ้ย คือบ่ค่าเงียงวะ ตายซะเนาะนี่ หลุดครับผม โอ้ย เอาไหมเอาไหม จะอยู่ล็อกสำไหน โอ้ยอย่างกระติกยิงหมด ลงน้ำลึกแล้ว ก็อยู่ล็อกแต่ลูกพี่ โอ้จับไม่พอดีวะ ไปเลยวะ ของไง ลงน้ำเลิกเลยวะ โอ้ อืมว่าถืออีก ยังยิงขี้ได้ยิงปลาไหม จะจอกับยิงไม่ถือไหมเฮ้ย เฮ้ย ขี้ไล่โพด เรียบร้อยไปครับสอดปุ๊ด ลงน้ำเลิกมาแล้ว ลงน้ำเลิกมาแล้ว ใส่กำลังงามครับผมหลายตัวครับ ใส่กำลังงามครับผมสองตัวโลสามตัวโล เกี่ยว มาเบิ่งหน้าตึกครับพี่น้อง มาแบบเสียงๆครับผมคนคนคนเกาหลีมันไร ไม่อยากมากครับแต่ว่า คันมาแล้วก็ต้อง มาสุดครับผม ลูกปลาอีหยัง หาเบิ่งปลาแบดไงครับ มันจะมีปลาแบดไง ลูกปลาแบดป่ะน่ะ คนเกาหลีมาออกกำลังกายอะไรครับเมื่อนี้ มันเป็นสวนสาธารณะ ถ้าว่าจำเป็นผมมาได้อันนี้มันจำเป็นเพราะมันมันได้มาแล้ว มันได้เลยมาแล้วครับผมเลยลวงมาแล้ว เพราะว่าเคยได้ปลาแบดนี้ครับผม ถามว่าคุ้มค่าว่าคุ้มค่าครับผันมายิงขันทันยิงได้ มันตัวใหญ่ แต่ว่าก็จะหาตัวยากคนละ ฝนตกไหมผมมันอยู่สวนผมครับคุณ ผมเคยไปยิงนกเป็ดอยู่หันได้ คลิปเก่าๆผมก็ได้เคยเบิ่งครับยิงนกเป็ดอยู่ฟังผลสองตัว ป่าอยู่ฟังพุ่นครับป่า ป่าผมอยู่ฟังนี้ครับไปครับผม อยู่เดือมาเลยครับ นี่หมองนึงครับผมเคยยิงได้ครับป่าแบดไง ของเรานี่มันขึ้นมาบ่ ปลาแบดน้ำลึกครับผม คำว่าตัวนี้มันใหญ่ครับผมมันน้ำลึก แล้วโดนนี่ขึ้นมาทีนึง นะครับมันนี้มันขึ้นมาปะ คนเกาหลีออกกำลังกาย คนมากป่าอยู่ฟังครับ ฟังคนพวกกวนฟังนี่คนเกาหลีมาตีป่ากวนไร ตัวน้อย รุมแต่ฟังครับ ก็ต่อแบบหน่อยแต่ว่า ได้ไปแล้วสองแต้มครับผม จัดไปแล้วสองแต้ม หาขัดใส่มันฝ่ามือครับผม ก็ได้ไปขั้นสม คนเกาหลีก็หลายครับต้องขึ้นตรงเทิงครับผม คนเกาหลีมันหลาย ครับต้องสิน่าจะมีแต่ว่ามี มาฮอด ไต่สะพานไงครับผม คันเบิ่งนี่บ่มีกลับห้องนะครับ หิวข้าวแห้งแล้ว ครับผม ถ้าเบิ่งนี่ครับผมไม้นี่ ที่ย่างไปสวนพุ่น ก็ย่างขึ้นมาสวนพี่แต่ว่าที่ย่างสวนพี่ครับไม่ที่ย่างไปขึ้นหลังไปครับผม คุณครับน้ำตัวน้ำบังคับน้ำไหลอะไรบังคับมันตุน เห็นปะ เดี๋ยวพายมาใกล้ๆ เปิดน้ำตุนครับผมมองน้ำตุน ปลาขี้ไหลน้อยครับปลา ครับ ไปครับผมลุยเลย ดอกแค่กำลังสีล้น ครับดอกแค่งามจุบแป้งทอดแซ่บขนาดไปครับ เมืองปามกัน เมืองน้ำสนนะพี่น้องคุณอ่ะ เมืองครับส้มนะช่วงน้ำไหล น้ำไหลแห้งครับผม ขอยางครับมันเหมือน มันเป็นขอบปูนครับนี่ เนี่ย ครับ ฝาหนักมาซ่อตัวทางขึ้น นะครับผมคุณอ่ะ น้ำไหลนะครับ ไปครับผมไปบ้างครับเรื่อยๆ ปลาในครับพี่น้องกำลังกิน ต้นใบบัวอยู่ปไกลครับ ใส่กำลังงามเลยประมาณโลกว่า อืมเรียบร้อยครับผมได้แล้ว ดังตับเลยนะผมว่ามันสอดปุดละ ครับกำลัง ไปแล้วครับ เมื่อกี้นั้นห่างกันเมื่อกี้ ผมจะดึงเลยนะเพราะว่า ฮะรถติ โอ้ย มันมันพันเอา กอบัวมันครับคุณนะ มาพี่น้อง ข้างยังน้อยเดียวครับผมเห็นปะ นั่นนั่น นั่นน่ะเห็นปะ ข้างยังน้อยเดียวครับผม มาในแห้ง เขาปลาซ้ำโอ้ย ครับอยู่ใต้ปลาไป บืนเขาป้าเดียว ทางนี้บ่ยอมครับทางนี้ ทางนี้ก็บ่ยอมครับ พุ่นครับพุ่นนะ เห็นปะ ใต้ปลาผม ออกมาออกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บืนเขาป้าเนื้อผม ดึงอย่างเดียวครับตั้งนี่ ดึงอย่างเดียวครับดึงอย่างเดียว ขาด คอเลาะ เฮ้ย ลูกดอกมันยังดี โอ้ยไปน้ำป่าแล้วลูกดอกเนี่ย โอ้ย นี่แหละ โอ้ย กลับห้องครับพี่น้อง บ่ไหวเลยครับกลับห้อง เมื่อยแห้งครับผมหิวข้าวจนสั้นนั่นเลยเศร้าๆครับผม ไปครับกลับห้องครับผม ได้ปลาแป๊บสองปลาในหนึ่ง ปลาในไปยิงครับผมว่าได้ยิงตอน ว่าได้ถ่ายตอนยิง โอ้ยเมื่อยจนสั้นครับ ดอกไม้กำลังงามดอกไม้ ดอกไม้ปลากุหลาบปลา เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไปถึงครับเด้อ ขอบคุณที่ตามได้รับชมครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คลิปไหนไปทางไหนรอบเบิ้งรอยตามครับผม สำหรับคลิปนี้นี่เมื่อยแห้งครับเมื่อยอีหลี ขาลากแล้วครับยังนี่โอ้ซื้อซะ นี่ขอกับพ่องครับ ขาดตกบกพร่องกันได้ขอโทษขออภัยครับผมว่ายินแข็ง ว่าเร็ว ก็ ขอโทษขออภัยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ